ก็มีอีกข่าวหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในงาน
ครับ
อ่า มีงานแถลงข่าวนะครับ
อืม
ของรายการใหม่ในช่อง เวิร์คพอยท์
อืม
วันนี้นี่เลย
อ่า นะครับ
ครับเป็นรายการใหม่ตอนแรกอะ
นั่นก็คืออะไร
ตอนแรกเราเห็นชื่อเพจ เราเห็นอะไรต่างๆ
อ่า
ก็คิดว่า เอ๊ะ ราย รายการมันจะออกมาแนวไหน ชื่อรายการว่า
อืม
The Upgrade
เออ
รายการมันมาแนวไหน จนกระทั่งงานแถลงข่าวออกมาเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองครับพี่โฟ
เออ ครับ รายการนี้เนี่ยเป็นรายการที่เป็นความร่วมมือนะครับ ระหว่างสามเจ้า สาม
อืม
ระหว่าง Workpoint นะครับ
เวิร์คพอยท์ อ่าน
บริษัท Win Win พี อาร์ Plus อ่า
ครับ
แล้วก็โรงพยาบาล ดี เอ Plastic Surgery เกาหลี
ศัลยกรรมนี่
เออ ศัลยกรรม ผมเห็นมีโรงพยาบาลศัลยกรรม Let me in หรือเปล่า
ครับ
<laughs> นะฮะ
ที่มัน
ถึงจะ
มันจะมีอะไรที่มากกว่า Let Me In หรือเปล่า เพราะ Let Me In ก็แค่ศัลยกรรมเฉย
ก็แค่คัดเลือกคน เออ คนที่หน้าตาไม่ดีทำให้กลับมาดีขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม
ๆอืม
หรืออาจจะไปดีว่าเมคโอเวอร์
เออ
อันนั้นคือ
อันนั้นอันนั้นก็มีร้องเพลง
อย่างน้อย ใช่ อย่างน้อยมีร้องเพลงเพิ่มขึ้นมา <laughs> แต่อันเนี้ยคือปูเข้ามาใหม่เลย ก็คือ
อืม
ทั้งเปลี่ยนโฉมทั้งเปลี่ยนให้ความสามารถโดดเด่นขึ้น ก็คือการอัปเกรดตัวตัวเขานั่นเอง <laughs> อ่า
ครับ
นะครับ ซึ่งตอนแรกเขาบอกว่าจะแถลงสี่โมง อืม ปรากฏว่ามาจริงประมาณห้าโมงนะฮะ <laughs>
โอ้โฮ เกิดอะไรขึ้นทำไมเลตขนาดนั้น
นั่นน่ะสิครับ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ก็มานะ เออ อย่างน้อยเขาก็มา
อืม
นะครับ ซึ่งก็ได้เปิดตัวรายการไปนะครับ ซึ่งพิธีกรที่อยู่ในงานแถลงเปิดตัวก็ต้องเป็นพิธีกรรายการถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
นั่นก็คือดีเจนุ้ยและพิธีกรหน้าใหม่นะครับ แต่อยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้ว คุณไมกี้ปณิธาน อ่า
ครับ อันนี้ก็คือครั้งแรกที่เขาได้ร่วมงานกับเวิร์คพอยท์เลยนะ
เออ นะครับ ก่อนหน้านี้เขาเป็นอะไร นักแสดงช่อง ช่องสาม อ่า
อา
นะฮะ นี่ ก็ประเดิมพิธีกรครั้งแรกเลยกับรายการนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะค้นหาคนไทย ใช้คำว่าเด็กไทยด้วยนะ
อืม
เขานี่คำว่าเด็กไทยหลายรอบมาก เด็กไทยที่ อ่ะ มีความสามารถดูแล้ว เอ้ย ไปต่อได้ สามารถทำให้หน้าตา ทำให้ลุค ทำให้บุคลิกต่างๆดีขึ้นได้ แล้วก็ทำให้มีความสามารถขึ้นมาได้ อย่างร้องเต้นและแสดง อ่า
ครับ
ซึ่งรายการนี้ก็จะมีโค้ชนะครับ คอยมา คอยมาสอน แล้วก็ทำให้บุคลิกเขาดีขึ้นนะครับ นั่นก็คือคุณบอยปกรณ์เป็นโค้ชนะ โค้ชบอยปกรณ์
อา
โค้ชปฐมเตชิน และโค้ชนัทมีเรีย
ว้าว
เออ มีคนแสดงจากมีคน entertain มีก็มีนักร้องหนึ่งคน อ่า
อืม
นะครับ มาหมดเลย <laughs> นะครับ หลากหลายแนวมาก นะ ซึ่งรายการนี้นะครับ เขาบอกมาว่าเขาคัดมาแล้ว คัดมาจากทั่วประเทศจนเหลือทั้งสิ้น สี่สิบ คน <laughs> อ่า เออ
สี่สิบ คน
คัดมาแล้วเหลือสี่สิบคน ทั้งชายหญิงเลยนะค้าๆกัน <laughs> เออ
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้แบ่งเพศอะไร <laughs> นะครับ ทุกคนมาได้หมด เออ นะ แต่เขาบอกว่า เขาจะคัดเพียงหกคนที่จะได้ไปทำหน้า <laughs> เออ ไปเปลี่ยนโฉมที่ประเทศเกาหลี ก็คือโดยโรงพยาบาลสปอนใหญ่นะฮะ
อืม
เออ
ครับ
และจะได้เป็นไอดอลคนใหม่
อืม
นะครับ ซึ่ง เขาก็บอกอีกว่า เดี๋ยวโค้ชเนี่ยจะทำการเลือก จากสี่สิบคนเนี้ยเข้าทีมมาทีมละหกคน ก็จะกลายเป็นสี่สิบเหลือสิบแปด
โอ้โฮ คัดไป คัดมาแคบอีกนะ
โอ้คัดเทียบเหมือนกันนะเนี่ย สี่สิบเหลือสิบแปดอ่ะ เออ
ซึ่ง สี่สิบ ไป สิบแปด ก็คือยังโฉมเดิมอยู่
เออ ก็ยังจะคงก็คงจะโฉมเดิมนะครับ เท่าที่ได้ดูแถลงข่าวมานะครับ เขาก็มีการเออ ให้สัมภาษณ์อะไรไปนะ
ครับ
ซึ่งเขาก็บอกว่าวันที่จะออกอากาศเนี่ย คือวันที่เท่าไหร่ ซึ่งก็คือวันที่ สิบสอง ตุลาคม วันอาทิตย์
อืม
สองทุ่ม เขาบอก สองทุ่มห้านาที
ครับ
อ้าว เดี๋ยวนะ มันเวลาใครเอ่ย
มงลงไหมเมื่อกี้นี่ไงครับ
เออ จะมาต่อหรือเปล่า
อา
เพราะ เพราะเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่ามันจะมีอะไรมาคั่น แล้วและเราก็ไม่รู้อีกว่ามงลงมาจะมีกี่ตอน
ครับ อืม
เออ
ก็คาดเดาประมาณนี้ เพราะว่ามีเวลาออกมาก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
มาล่วงหน้าขนาดนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับสำหรับคุณไมกี้นะครับ คุณไมกี้นี่ก็ อ่า ออกมาแถลงข่าวนะครับ หลังจากจบงานแถลงรายการนะฮะ ก็มาแถลงข่าวเรื่องของตัวเองเพิ่มเติมนะฮะว่า
ว่า อืม
มาออกงานช่องอื่นขนาดนี้หมดสัญญากับช่องสามแล้วหรือเปล่า
เขาบอกว่า
นะครับ ก็ยังมีสัญญาเหลืออยู่นะครับกับช่องสาม แล้วก็ยังมีผลงานละครออกมาให้ได้ติดตามกันเรื่อยๆ แต่การทำงานชิ้นนี้เนี่ยทางผู้ใหญ่ก็ให้โอกาส
อ่ะ
ซึ่งตัวเองก็ชอบด้วย แล้วก็
อืม
ทำการบ้านหนักพอสมควร
อืม อ๋อ ผู้ใหญ่ให้เนาะ
ผู้ใหญ่ให้
เออ
ครับยังไม่หมดสัญญากับช่องสามนะฮะ
ก็ถือว่า อืม แต่ให้ทำก็ถือว่าดีนะ อืม
ครับ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน หนึ่งใน achievement นะครับของคุณไมกี้นะครับ ที่
อืม
ก็เป็นนักแสดงด้วย แล้วก็ได้เป็นพิธีกรครั้งแรกด้วย
อ่า นะครับ อ่ะ
ครับ ก็รอติดตามกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆ
อืม นี่ เป็น เป็นขับไนกี้นี่ โอ้โห ให้กำลังใจในไลฟ์เพียบเลยนะ
ครับผม